โอ้ทำท่าขี่
ไปไม่ได้อ่ะ
เข้าโค้งซ้ายด้วยโค้งเข้าโค้ง โอ้โหระวังหงายท้องนะลูก หมอบไหนหมอบ หมอบเหมือนพี่อาร์มดิ เอียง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 ด้วยเอียง อ้าวควับเลย ควับเลยใช่ป่ะเอาลุกขึ้นมาเร็วลุกขึ้นมาตั้งดีๆใหม่ ลุกขึ้นมาตั้งใหม่ ดึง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  เอาโค้งเอาโค้ง อีกครั้งด้วย แอะ ตั้งใจหล่นนี่ลูก
ตอนเนี้ย
เอา มีบีบแตรด้วยเหรอปีนปีน
เป็น
ยิ้มหวานหน่อยครับ
ปวด